ป๊าด ละเบิ่งค่ะ เกิดอยู่ข้างถนนแฮงคักแน่ นี่เบิ่ง พุ้นนะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ มื้อนี้ละดอกตูมหลายนะคะ นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งสิพามาเบิ่ง นี่จ้ะ พุ้นนะจ้ะ นี่ ดอกบักใหญ่ เบิ่ง โอ้ย โอ้ ดอกนี้ใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ้น ปาด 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 เบิ่งจ้ะ โอ้ยตาย ปาด ดอกนี้ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ใหญ่แบบเกือบท่วมตะกร้าเลยจ้ะ โอ้ยตาย นี่อีกดอกน้อยดอกหนึ่ง ดอกนี้มันบานแล้ว